ปวดหลังปวดสะโพกทุกครั้งเวลาที่จะมีประจำเดือนหรือช่วงที่เป็นประจำเดือน สาเหตุเกิดจากอะไรและเราสามารถที่จะมีวิธีรักษาหรือป้องกันยังไง มาชมคลิปนี้กันเลยค่ะ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับรายการหมอยามาตอบ เชื่อว่าผู้หญิงหลายๆคนน่าจะประสบปัญหา มีอาการปวดที่บริเวณหลังบริเวณเอว หรือบางคนก็จะปวดมาที่กระเบนเหน็บหรือว่าร้าวไปที่สะโพกได้ ในช่วงเวลาก่อนจะมีรอบเดือน หรือว่าในช่วงที่เป็นประจำเดือนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอาการนี้เกิดขึ้นได้นะคะ เนื่องจากว่าในช่วงที่เรากำลังจะเป็นประจำเดือนนั้น มดลูกมีการหดรัดตัวนะคะทำให้เกิดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อรอบๆนะคะ รวมไปถึงทำให้มีการหดของหลอดเลือด แล้วก็อาจจะทำให้เลือดไหลเวียนไปบริเวณนั้นได้น้อยลงนะคะ กล้ามเนื้อที่บริเวณใกล้เคียงก็อาจจะขาดเลือด แล้วก็ทำให้เกิดอาการเกร็งตึง แล้วก็ปวดตามมาได้ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะคะ อาการปวดบริเวณหลังบริเวณเอวเนี่ยก็จะหายไปได้หลังจากที่เป็นประจำเดือนไปแล้ว สองถึงสาม วันค่ะ โดยส่วนใหญ่นะคะ คนที่มีอาการปวดหลังในช่วงที่มีประจำเดือนก็จะเป็นแทบทุกรอบเดือนเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งก็จริงๆแล้วก็เป็นอาการปกตินี่แหละค่ะ ยกเว้นว่าในรอบเดือนไหนที่มีอาการปวดหลังรุนแรงมากกว่าเดิมนะคะ หรือว่ามีอาการปวดในแต่ละรอบเดือนนั้นทวีคูณเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้อาจจะเป็นสัญญาณที่ผิดปกติ อาจจะต้องไปตรวจเพิ่มเติมค่ะ แต่สำหรับคนที่มีอาการปวดหลังพอรำคาญในช่วงที่มีรอบเดือน แล้วก็พอเป็นประจำเดือนมาแล้ว สองสาม วันอาการปวดหลังนั้นหายนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นโดยปกติทั่วไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการป้องกันแล้วก็แก้ไขกันค่ะ ข้อแรกเลยนะคะก็คือการดื่มน้ำอุ่นค่ะ น้ำอุ่นนั้นก็จะช่วยทำให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายสบายขึ้นนะคะ แต่ถึงแม้ว่าทฤษฎีนั้นจะบอกว่าดื่มน้ำไม่ว่าจะน้ำอุ่นหรือน้ำเย็น ดื่มลงไปร่างกายก็จะปรับอุณหภูมิของน้ำอยู่แล้วนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าร่างกายนั้นผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ อาการปวดหลังนั้นก็จะดีขึ้นด้วยค่ะ และอีกอย่างนึงที่สำคัญค่ะ ก็คือต้องดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ ก็คืออย่างน้อยวันละ แปดถึงสิบ แก้วค่ะ เพราะว่าก็จะช่วยปรับสมดุลด้วยรวมถึงในช่วงที่เรามีประจำเดือนก็คือมีการสูญเสียเลือดออกไปนะคะ การดื่มน้ำให้เพียงพอก็จะช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดได้ดีขึ้นด้วยค่ะ ข้อที่สองนะคะ นั่นก็คือการประคบอุ่นนะคะ หรือว่าการใช้แผ่นแปะอุ่นๆแก้ปวดนั้นก็ช่วยได้ค่ะ เพราะว่าจะช่วยทำให้กล้ามเนื้อที่หดเกร็งนั้นคลายตัวออกนะคะ หรือบางคนก็อาจจะใช้เป็นเทคนิคการอาบน้ำอุ่น อันนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกันค่ะ ข้อที่สามนะคะการทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ทานให้ครบห้าหมู่ด้วยค่ะ โดยเน้นไปที่โปรตีน อาหารที่มีกากใยสูง ผลไม้ ผักนะคะ รวมไปถึงอาหารที่มีธาตุเหล็กสูงค่ะ ก็จะช่วยทำให้ร่างกายนั้นสดชื่นมากขึ้น แล้วก็อาหารที่มีธาตุเหล็กก็จะช่วยทำให้ทดแทนเหล็กที่เราสูญเสียไปกับเลือดประจำเดือนนั่นเองค่ะข้อที่สี่นะคะ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อค่ะ โดยเฉพาะที่บริเวณหลังแล้วก็บริเวณสะโพกนะคะ ก็จะช่วยทำให้อาการปวดที่เกิดขึ้น หรืออาการปวดที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นดีขึ้น แล้วก็ช่วยป้องกันไม่ให้อาการปวดนั้นรุนแรงมากได้ด้วยนะคะ โดยอาจจะเริ่มก่อนสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก่อนที่ประจำเดือนจะมานะคะ ก็จะช่วยทำให้ลดอาการปวดหลังที่จะเกิดขึ้นในรอบเดือนนั้นๆได้ด้วยค่ะ ข้อที่ห้านะคะการนอนให้ถูกท่าก็จะช่วยบรรเทาอาการปวดหลังได้ค่ะ ท่านอนที่แนะนำก็คือเป็นลักษณะนอนตะแคงนะ แล้วก็งอสะโพกงอเข่าในลักษณะตั้งฉากนะ แล้วก็ใช้หมอนหนุนระหว่างขาทั้งสองข้างค่ะ ท่านี้ก็จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อที่หลังผ่อนคลาย แล้วก็ลดอาการปวดท้องประจำเดือนได้อีกด้วยค่ะและข้อสุดท้ายค่ะ ถ้ามีอาการปวดมากๆ ทำตามวิธีที่บอกไปแล้วอาการไม่ดีขึ้น หรือว่าถ้าใครกลัวที่จะอาการปวดรุนแรงมากนะคะ เราใช้ชีวิตประจำวันไม่ได้ อีกตัวช่วยหนึ่งที่จะช่วยได้นั่นก็คือการทานยาค่ะ ก็คือยาแก้ปวดทั่วๆไปได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาพอนสแตนที่บางคนทานอยู่แล้วเพื่อลดอาการปวดท้องประจำเดือนนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกยาแก้ปวดในกลุ่มเดียวกันค่ะ เช่นไอบูโปรเฟน นาพ็อกเซน หรือว่าจะเป็นยาแก้ปวด เอ็นเซด กลุ่มใหม่ เช่น ซิลิคอกซิบ หรืออิโทริคอกซิบ อันนี้ก็สามารถที่จะช่วยบรรเทาอาการปวดหลังได้เช่นเดียวกันค่ะ รวมไปถึงถ้ามีอาการตึงที่หลังมากนะคะ อาจจะทานพวกยาคลายกล้ามเนื้อร่วมด้วย ไม่ว่าจะเป็นนอร์จิสิก หรือว่าโทพาริโซน ก็จะช่วยลดอาการกล้ามเนื้อเกร็งตึงร่วมด้วยได้นะคะสำหรับอาการปวดหลังที่เกิดขึ้นในคนที่มีอาการปวดประจำเดือนนะคะ เป็นเรื่องปกติเลยที่เกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็วิธีป้องกันและก็แก้ไข หก ข้อค่ะ สามารถนำไปใช้ได้ ใครนำไปใช้แล้วอาการดีขึ้นก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ หรือใครมีวิธีที่ดีกว่านี้นอกเหนือจากที่กล่าวมา ก็ช่วยแชร์บอกเพื่อนๆด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการหมอยามาตอบจนจบคลิปนะคะ ถ้าท่านใดชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง ให้ช่องบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกใน YouTube เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆตอนใหม่ๆของเรานะคะ และท่านใดที่ต้องการติดตามคอนเทนต์อื่นๆของพวกเราสามารถติดตามได้ที่ทางเพจ Facebook บัณฑิตกายภาพ จะมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับสุขภาพมาอัปเดตให้ท่านได้ทราบก่อนใครเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด See First ให้ด้วยนะคะ รวมไปถึงท่านที่ชอบเล่น TikTok สามารถกดติดตามเราได้แล้วทางบัณฑิตกายภาพใน TikTok นะคะ และท่านใดที่ใช้ ไลน์ สามารถกดเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ แอท bunditphysio ซึ่งก็สามารถติดตามคอนเทนต์ที่เป็นคลิปวิดีโอของพวกเราได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ